การปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เริ่มปฏิรูปการปกครองสำคัญเริ่มประมาณพ.ศ. 2430 หลังจากที่พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นเทววงศ์วโรปการ เสด็จกลับจากดูงานการปกครองในสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นและยุโรป แล้วได้บันทึกเสนอต่อรัชกาลที่ 5 พระองค์ได้ทรงพิจารณาเห็นว่าเหมาะที่จะมีการปฏิรูปการปกครองแล้ว จึงได้ตั้งกรมขึ้นมาจากเดิม 6 กรมเพิ่มอีก 6 กรมเป็น 12 กรมด้วยกัน พระองค์ทรงได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจหลายอย่างด้วยกัน อย่างเช่น การเลิกระบบไพร่และการเลิกทาส ในการเลิกระบบไพร่นั้นทำให้ประชากรส่วนใหญ่ได้เปลี่ยนจากไพร่มาเป็นพลเมือง ซึ่งทำให้มีผลประโยชน์มากมายต่อประเทศ เช่น ทำให้พระมหากษัตริย์มีอำนาจมากขึ้น รัฐสามารถเก็บภาษีและผลประโยชน์เข้ารัฐได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านขุนนาง และทำให้เศรษฐกิจของประเทศขยายตัวได้อย่างรวดเร็ว ส่วนในการยกเลิกทาส ได้มีพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณอายุลูกทาสไทย พ.ศ. 2417 ระบุไว้ว่า ลูกทาสที่เกิดปีมะโรง พ.ศ. 2411 คือปีที่เสวยราชย์นั้น และในปีต่อๆมาให้มีขั้นตอนของการลดค่าตัว จนกระทั่งอายุ 21 ปีเต็ม ทุกคนจะหมดค่าตัวและเป็นอิสระทันที และอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่สำคัญในการปฏิรูปประเทศของรัชกาลที่ 5 ก็คือการเสด็จประพาสต้นและเสด็จประพาสยุโรป ในการเสด็จประพาสต้น คือการที่พระองค์เสด็จประพาสหัวเมืองใหญ่น้อยในพระราชอาณาเขตอย่างสามัญชนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยทรงพยายามมิให้ประชาชนรู้ว่าเป็นพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมา ผลจากการเสด็จประพาสต้นทำให้พระองค์ทรงได้รับรู้ความทุกข์ยากลำบากของราษฎร
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จประพาสต่างประเทศ ทั้งในทวีปเอเชีย และทวีปยุโรป ทวีปยุโรปรวมสองครั้ง ครั้งที่ 1 ประเทศที่เสด็จเยือนได้แก่ อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรเลีย ฮังการี รัสเซีย สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์ก อังกฤษ เบลเยียม เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส สเปน และโปรตุเกส วัตถุประสงค์ เพื่อทอดพระเนตรเห็นความเจริญของยุโรป และเพื่อแสวงหาพันธมิตร ผลจากการเสด็จประพาส ทรงสร้างสัมพันธไมตรีกับรัสเซียในสมัยซาร์นิโคลัสที่ 2 รวมทั้งทรงนำความเจริญของยุโรปมาปรับใช้ในบ้านเมือง ครั้งที่ 2 ประเทศที่เสด็จเยือนได้แก่ อิตาลี มอนติคาร์โล สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนี ฝรั่งเศส อังกฤษ เดนมาร์ก นอร์เวย์ และเบลเยียม วัตถุประสงค์เพื่อรักษาพระองค์และปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับฝรั่งเศสซึ่งคุกคามไทย ผลจากการเสด็จประพาส ส่งเจรจากับชาติตะวันตก เช่น เรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ปัญหาคนในบังคับฝรั่งเศส ปัญหาอำนาจการปกครองเหนือเมืองหลวงพระบาง ทวีปเอเชียรวม 4 ครั้ง ครั้งที่ 1 ประเทศที่เสด็จเยือนคือ สิงคโปร์และชวา วัตถุประสงค์เพื่อทอดพระเนตรเห็นความเจริญดินแดนอาณานิคมของชาติตะวันตก โดยที่สิงคโปร์ทอดพระเนตรการไปรษณีย์ การโรงเรียน โรงพยาบาล อู่เรือที่ปัตตาเวีย ปัจจุบันคือจาการ์ตา ครั้งที่ 2 ประเทศที่เสด็จเยือนคือ อินเดีย วัตถุประสงค์เพื่อทอดพระเนตรความเจริญเช่นอู่ต่อเรือ ประปา เครื่องกลไฟ ครั้งที่ 3 ประเทศที่เสด็จเยือนคือ ชวา เป็นครั้งที่ 2 วัตถุประสงค์เพื่อรักษาพระองค์และทอดพระเนตรความเจริญ ครั้งที่ 4 ประเทศที่เสด็จเยือนคือ ชวา เป็นครั้งที่ 3 วัตถุประสงค์เพื่อรักษาพระองค์และทอดพระเนตรความเจริญ
ผลการปฏิรูปบ้านเมือง การปฏิรูปบ้านเมืองในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำให้บ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงไปและทันสมัยขึ้น ซึ่งเป็นพื้นฐานความเจริญ ในปัจจุบัน ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทำให้กุลบุตรหรือแม้แต่ลูกทาสที่เป็นไทยได้เรียนหนังสือ ส่วนการปฏิรูปกฎหมาย มีการประกาศใช้ประมวลกฎหมายสมัยใหม่บางลักษณะ ทำให้กฎหมายไทยมีความทันสมัย